กราบก่อนกราบกราบสวยๆ ไปกราบหลวงปู่ด้วย
ครับ
ก่อน
ว่างไปกับ
ก่อนเดินไปกราบหลวงปู่แล้วก็ไปนั่งที่
หลวงปู่
เดินไปกราบหยุดหยุดหยุดไปเดินไปกราบหลวงปู่แล้วก็นั่งที่
ไม่เปิดกล้วยดอกไม้ ไปเปิดกล้วยดอกไม้ด้วยอุ้มอีกนะ
นู่นนู่น
นับ
กราบหลวงปู่